สวัสดีนะทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Tower Craft นะ เห็น Among Us ตรงนี้ไหมทุกคนตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม อ่าเดี๋ยวแล้วคุณแค่ต้องกดค้างไว้นะ อ๋อผมลืมกดตรงนี้ก่อน นี่แล้วแค่นี้เองนะ แค่นี้เองนะ ผมแล้วมันผมเล่นแล้วมันดูสนุก คูณสี่ โฆษณา อีกแล้ว มันชอบมีโฆษณานะเกมเนี้ย Empire State Building รู้สึก Empire State Building รู้ รู้ว่าเพิ่งหาย แม็กซ์ ชิลชิล ไม่ต้องกดนะผมยังไม่ได้กดนะ ผมไม่ได้กดนะมันช่วยให้ ผมกดไปตรงแม็ก คูณสี่ด้วยครับ Try now เพื่อ Imposter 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 No thanks โอ้ขอเป็น ทิชชู่ โอ้ยเพิ่งรู้ว่าหนึ่งร้อย สูงยังกะโลกนะมั้งเนี่ย สูงยังกะโลกนะ หมดแล้วเหรอ ถ้าเกมนี้ไม่สนุกเดี๋ยวผมก็ เล่น อะไร อะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เกมนี้ดีกว่ามันอ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้ โอ้ย Manage Defense มันหมายถึง Manage Combat นะ เราต้อง สิบเลเวลสิบไป
Ready. Go. I'm ready. Go, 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 go.
Go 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 เป็นไงนะฮะ ไอ เพิ่งรู้ว่าตัวตรงกลางเนี่ยยิงสามแถว เอานี้ไปช่วยไป เอาเนี่ย
I'm ready. Reload.
รีโหลด ไอไอ เป็นไงล่ะทุกคน
Reload. Reload.
เป็นไงล่ะโอ้อาชิกกี้ ชิกกี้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  ชิกกี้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  ชิกกี้ ทำไมต้องมาตกใจขนาดนั้นเนี่ย
I'm ready. Go, go.
Go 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 ตายไปซะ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  Reload, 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 reload. Ding dong ding dong ดิ้งดึงดิ้งดึง
Go, go.
Go go ตาย
Reload, reload.
Reload reload ตายซะ ชนะกูชนะ ซอมบี้ไง Tricky the Clown จัดไป ปึ้ม โอ้ย โอ้ย เอ้ย Reload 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 ชนะแล้วนั่นไง No rate กี่นาทีแล้วเนี่ย
Ready. Go. I'm ready. Go, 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 go.
Go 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 go. Tricky the Clown
Reload. I'm ready.
เป็นไงล่ะตายเลย Tricky the Clown แล้วทำไมตัวนี้ยิงช้าจังเลยเอาตัวนี้ช่วยก่อน
Reload. Reload.
ไอ้ reload เฮ้ยอย่าอย่าไม่นะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไอตัวต่อย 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 แล้วทำไมขีดชีวิตคาวซอมบี้ไม่ลดเลย แพ้ไป แพ้ไป เล่นเกมหมื่นสามเกมไป
Range
แต่ว่ามันก็ต้องแค่นี้ก่อนนะทุกคน
Lorraine.
บ๊ายบายครับ เข้าไปใน photo booth ก่อน <laughs> ก็ต้องแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย subscribe ด้วยนะทุกคนบ๊ายบายนะ